เข้าวงมาอีกหนึ่งลูกครับจกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วตีโดนเต็มใบแล้วน่าจะติดด้วยครับนี่ครับ ลูกนี้ทางด้านการท่าเรือครับส่งน้องม้าครับขึ้นมาวางโซนใบแรกครับ ลูกนี้คุมโซนอยู่ห่างๆครับ ลมค่อนข้างแรงครับ เอาครับทางด้านของซุปเปอร์ช่างครับส่งโด่งชัยภูมิครับไปวางโซนครับ ลูกนี้โด่งยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ การท่าเรือครับจะส่งทางด้านของน้องม้าครับขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับ น้องม้าครับจะวางโซนอยู่ตรงไหนครับ ลมแรงมากครับทุกคนวันนี้ครับเมื่อวานนี้ทำสนามเสร็จนี่ก็ พระพิรุณครับลงมาโปรยปลายครับผมสนามให้เราก่อนเลยครับประเดิมครับ ลูกนี้ม้าครับยกขึ้นมาครับใบนี้ครับ แล้วขึ้นมาเปลี่ยนด้วยครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับใบนี้ครับ ขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับพี่ต๋องยังไม่ตีครับโด่งบอกตีไหมพี่พี่ต๋องบอกยังโด่ง ให้โด่งชัยภูมิครับขึ้นไปวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับ ระยะค่อนข้างไกลครับ ยกขึ้นมาครับใบนี้โด่งชัยภูมิยังไม่ถึงครับ แล้วไปดันลูก ของน้องม้าครับขึ้นมาด้วยครับ น่าจะตีโดนรับสองติดรับสามครับพี่ต๋องวังโบราณยกขึ้นมาใบนี้ครับสะกิดครับตกหน้าแล้วสะกิดครับ เอาอย่างไงครับจะซ้ำอีกหนึ่งใบหรือเปล่าครับน่าจะซ้ำอีกหนึ่งใบครับพี่ต๋องวังโบครับ เข้าวงมาอีกหนึ่งลูกครับจกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วตีโดนเต็มใบแล้วน่าจะติดด้วยครับนี่ครับ ดูครับ slow motion ครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาครับแล้วใส่คาครับริมเส้นเลยครับ นี่ครับทุกคนติดอยู่ริมเส้นครับสามคะแนนครับ เอาครับทางด้านของการท่าเรือครับจะวางโซนตรงไหนครับส่งน้องมาร์คขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับลูกนี้ครับ จกขึ้นมาครับอีกหนึ่งลูกครับลูกนี้ขึ้นมาเปลี่ยนอีกหนึ่งใบครับโอ้โหแล้วแทบจะจูบเป้าเลยทุกคน ถ้าเต็มใบนี่โอกาสเป้าออกสูงครับลูกนี้ครับ พี่ต่องเข้าวงมาอีกหนึ่งลูกแล้วยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วครับตีโดนโอ้โหเกือบติดครับทุกคน ดูครับ slow motion ครับลูกนี้พี่ต๋องครับเข้าวงมาแล้วยกขึ้นมาใบนี้ครับมันติดข้างสนามครับ เกือบอยู่ในสนามครับทุกคน โอ้โหยังแม่นเหมือนเดิมครับจ่าต๋องครับ ลูกนี้ทางด้านของน้องปอนต้องขึ้นมาวางโซนอยู่ตรงไหนครับแล้วดันลูกตัวเองขึ้นมาครับน่าจะยังไม่ได้แต้มครับ น่าจะตัดแต้มไปได้แล้วครับ ยังไม่เปลี่ยนครับถ้ามองจากมุมนี้ครับ กะจะเล่นกับลูกตัวเองครับเล่นฉลาดครับ เอาครับ เหลือลูกในมือครับ อีกสองใบครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกครับแล้วขึ้นมาเปลี่ยนหรือเปล่าครับยังไม่เปลี่ยนครับ โอ้โหถ้าเกิดว่าไม่ลายไม่ตรงทางด้านของลูกของซุปเปอร์ช่างนี่ เปลี่ยนแน่นอนครับ แต่ลูกนี้มันไปดันซุปเปอร์ช่างขึ้นมาครับ เอาครับจะขึ้นมาวางโซนอีกหนึ่งใบครับทางด้านของน้องปอนครับ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกครับลูกนี้ถึงหรือเปล่าครับเอาครับเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับ เรามาดูมือหลังของทางด้านของซุปเปอร์ช่างกันบ้างครับ โด่งชัยภูมิครับ จะตีโดนรับหนึ่งครับตีติดรับสองครับลูกนี้ โด่งชัยภูมิตั้งท่าแล้วยกขึ้นมาใบนี้ครับโอ้โหลายไม่ตรงครับเสียหนึ่งแต้มให้กับการท่าเรือครับ โอ้โหถ้าตีโดนนี่มีโอกาสติดนะครับ เอาครับสกอร์เริ่มเป็นสองต่อห้าครับ